สวัสดีครับเพื่อนๆชาวไทยเลสซิ่งฮะวันนี้เราจะมารู้จักกับ Honda GB 350C กันครับ
ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยมันเป็น confidential นะครับ ที่ไปเรื่องต่อนะครับ
วันนี้เป็นวันที่เรียกว่าประสบการณ์พิเศษแน่นอนกับ Honda นะ GB 350C Classic ต้องบอกเลยว่าวันนี้เราเห็นเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มแรกที่ได้ดู และเพื่อนๆก็จะได้เห็นในเป็นกลุ่มแรกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามคือตอนนี้เราอยู่กับตัวนี้แล้วฮะ GB 350C อยากจะบอกอยู่นิดนึงนะฮะว่าความเป็นญี่ปุ่นเนี่ย ญี่ปุ่นจ๋าคลาสสิกคลาสสิกทุกอย่างที่พูดไปนะ ถ้าเรามองความเป็นคลาสสิกแน่นอนที่สุดในความเป็นญี่ปุ่น Honda เนี่ยเริ่มตั้งแต่ข้างหน้าเลย เป็นโลหะนะครับ ตามมาด้วยทั้งหมดหลังก็เหล็ก โช้คยังเป็นสไตล์ที่เขาเรียกว่า คลาสสิกสุดๆ รวมถึงอย่างที่บอกแล้วฮะว่าท่อไอเสียเขาเนี่ยโค้งตรงเข้ามาเนี่ยถึงปลายความเป็นคลาสสิกจ๋าทำให้รู้นะรวมถึงเนี่ยผมชอบตรงนี้มากเลย สายคลาสสิกต้องแน่นอนที่สุดชื่นชอบในโครงสร้างที่เป็นแบบโลหะชิ้นยาวอย่างเงี้ยมันมองแล้วนึกถึงหนังแบบสมัยญี่ปุ่นใหม่ๆ แต่มาพร้อมกับสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าเครื่องยนต์แนวตั้งนะ 90 องศา แต่ทีเนี้ยปกติถ้าเรามองในมุมเรื่องของลูกสูบอะที่ชักอะก้านสูบมันจะเอียงนะอย่างนี้นะมันจะเอียงอย่างนี้ แต่ตอนนี้ลูกสูบเขาจะมีข้อเอียงหน่อยนึงทำให้แกนชักมันตรง เฮ้ย ถือว่าสุดยอดมากเลยนะ การดีไซน์แบบนี้รวมถึงตัวนี้เป็นระบบระบายความร้อนด้วยเสื้อ แต่ยังมีคำว่าแต่จะมีน้ำมันขึ้นฉีดขึ้นไปเลี้ยงข้างบน เพื่อระบายความร้อนของกระเดื่องวาล์วต่างๆ และที่สำคัญต้องบอกเลยว่าหลายๆอย่างดูคลาสสิกแต่ความเป็น Honda ผมบอกเลยนะ ใครที่ชื่นชอบในรถคลาสสิกตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ตอบโจทย์มากๆ ในความเป็นคลาสสิกเขาเนี่ยดูดิ โอ้โห ผมเห็นตะเข็บตรงเนี้ย โอ้โห นี่มันคลาสสิกจ๋าเลย มากับถังน้ำมันหยดน้ำที่จุได้ 15 ลิตร 15 ลิตร นี่พูดง่ายๆว่าน่าจะวิ่งได้ในความประหยัดของเขาน่าจะมีต้องสัก 300 เกือบ 360 โลโดยประมาณนะ อย่างที่บอกแน่นอนที่สุดรถคลาสสิกจริง แต่ด้วยความเป็นญี่ปุ่น เขาก็นำเสนอในเรื่องของเทคโนโลยี แน่นอนอย่างที่บอกว่าไฟหน้าจนถึงไฟท้ายเป็น LED แล้วสิ่งหนึ่งบางคนอาจบอก เอ้ยมันต้องเป็นประกอบที่ไหน นี่ฮะเขาบอกแล้วว่า made in Japan เห็นไหม นี่ made in Japan พูดถึงความชื่นชอบในสิ่งที่ผมเห็นก็คือเรื่องของความคลาสสิกเขาจ๋า มีแบบนี่ตัวล็อกหมวกด้วยนะ เห็นไหมนี่ โอ้โห ความนุ่มของเขาเดี๋ยวเราต้องไปลองอีกทีหนึ่งเขาบอกว่าโช้คเนี่ยนุ่มมากในความเป็นคลาสสิกจ๋าอย่างเงี้ย ในความเป็นสีสวยไหมสวยมาก รวมถึงความเป็น original ก็คือเบาะ2เบาะที่เป็นอย่างเงี้ยมีคลาสสิกกว่านี้อีกไหมนี่เขาเรียกว่าคลาสสิกโดยกำเนิด สิ่งที่พูดเสมอว่าHonda GB 350เนี่ยมีหลาย ๆ คนที่กำลังใฝ่ฝันที่อยากเอ้ยเมื่อไหร่จะเข้าเมืองไทย ผมบอกเลยตอนนี้เข้ามาแล้วครับ ส่วนที่เห็นก็คือความสวยงามเขาไม่ต้องพูดถึงนะว่าเป็นยังไง แต่ที่รู้อยู่อย่างหนึ่งความอยากได้มาอีกแล้วครับ สายคลาสสิกขี่เช้าๆ ขี่คาเฟ่ไปกินคาเฟ่ถ่ายรูป แค่สีเขาก็กินขาดแล้ว ด้วยระบบหน้าหลังดิสเบรกโอเคอุ่นใจเรื่องการขับขี่ปลอดภัยแน่นอน Honda เขายังมากับเทคโนโลยีต่างๆ ที่อยู่ข้างในอีกเยอะนี่ฮะ ความสวยงามเห็นแล้วก็ อดดีใจไม่ได้ เราจะมีรถคลาสสิกที่เป็น Honda แล้วนะ เพราะฉะนั้นใครที่ชื่นชอบรอติดตามกัน <laughs> บอกเลยว่าโช้ค หน้าหลังเป็นโลหะนะ อย่างที่ครอบโช้คเนี่ยโลหะหมดเลย นี่ก็โลหะ เบรกนิชินนะฮะ นี่เซนเซอร์ครบ และที่สำคัญนะ มาด้วยล้อแม็กนี่ไซส์ยางขนาดหน้า 19 หลัง 18 บอกเลยว่ายังหล่อแต่ที่สำคัญบอกเลยว่าเป็นล้อแม็กที่ให้ซี่เล็กขนาดนี้เหมือนกับความรู้สึก feel ของซี่ลวดอะอย่างที่รู้นะฮะว่าความเท่ของเขาเนี่ยขี่ทำให้มันแบบเนี้ยเซ็ตให้มันไม่ขี่ง่ายขึ้นกว่าเดิม เรื่องของหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นชุดไฟที่อยู่ข้างในชุดเกียร์คลัตช์เขาพัฒนามาได้ดีเลยทีเดียว เรื่องของ slipper clutch ด้วยแหมต้องบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆฮะเทคโนโลยีของ Honda ที่เขายัดเข้ามาใน GB 350 บอกเลยว่าสุดจริงฮะต้องบอกยังไงดีว่า ตัวจริงเขาค่อนข้างสวยมากๆเลยฮะสวยจนแบบแม่อยากเอากลับบ้านเดี๋ยวนี้เลย ใครที่ดูอยู่ตอนนี้ต้องบอกว่าราคาเท่าไหร่ผมไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ที่รู้อยู่อย่างหนึ่งว่าสวยและตัวขนาดไซส์ 350 เนี่ยใครที่ชื่นชอบผมว่าคุณต้องเป็นเจ้าของเพื่อความเท่แน่นอน ส่วนใครที่ยังไม่มีก็ต้องรีบนะฮะผมว่าตัวนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ทำให้สายคลาสสิกต้องมองหลายๆ คนต้องหันมามองครับเขาเรียกว่าดีใจที่ได้เห็นตัว 350C ได้มาอยู่ในเมืองไทย ถือว่าดีเลยทีเดียว ใครที่ชื่นชอบรอติดตามกัน งั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวแต่งกันนะฮะว่ามีอะไรกันบ้าง มาดูอีกหนึ่งตัวแต่งจาก H2C นะต้องบอกนิดนึงว่าจริง ๆ แล้วอ่ะผมเห็น original เขามาแบบ pure ๆ แล้วมันก็สวยอยู่แล้วนะ ไม่ต้องแต่งอะไรแต่ H2C ก็มีชุดแต่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตรงนี้มาจากคิตาโกะ แล้วก็ H2C แล้วต้องมีกระเป๋าแค่นี้แค่นี้ก็ยังหล่อเลยแทบจะไม่ต้องเปลี่ยนเลย แล้วมีชุดหน้าหน่อยหนึ่งนี่แอบแบบโคตรซิ่งโคตรเฟี้ยว ต้องบอกนิดนึงนะว่าสายที่คนที่ชอบในการขับรถมอเตอร์ไซค์คลาสสิกเนี่ยออปชั่นมี H2C มี เพราะฉะนั้นใครที่ชื่นชอบในการแต่งรถไม่ต้องกลัวเนี่ยเขาเตรียมมาให้พร้อมเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นตัว ด้านข้างชุดข้างเองก็มีอยู่แล้ว นี่ฮะนี่จากคิตาโกะ นี่เห็นไหมมีร่วมกันนะฮะ เป็นอะไรที่ support รอ คนที่ชื่นชอบอดใจกันสักครู่สักครู่หนึ่งนะฮะ ก็แน่นอนที่สุด Honda มาแล้วกับสายคลาสสิกทุกคนที่ชื่นชอบรออดใจรอกันอีกสักนิดหนึ่งงั้นเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันดีกว่าว่าเสียงเป็นยังไงนะ และตอนนี้เราจะมาลองนั่งกันดูนะว่าเป็นยังไงว่านุ่มแค่ไหน ผมสูง 187 ผมว่านั่งสบายเลยนะ แต่ผมเชื่อว่าคนที่สูงตั้งแต่ 158 ขึ้นในขี่สบายนะ ผมเดานะ เพราะขาผมเหลือเยอะเลย การนั่งแบบ feeling ดีนะ ความนุ่มเขาใช้ได้เลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาคือก็เรื่องของเสียง เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงกันสักนิดนึง เสียงค่อนข้างจะแน่นเลยนะ อย่างที่บอกแล้วว่าเขาทำแกนโช้คมันตรงอย่างนี้ใช่ไหมมันไม่ได้เยื้อง อยากจะบอกเรื่องของการให้พละกำลังของเครื่องเอง ผมรู้สัมผัสได้ว่ามันมีพละกำลังที่น่าจะเป็นเรื่องของ torque ค่อนข้างเยอะ อย่างที่บอกแล้วว่าใครที่ชื่นชอบอดใจรอกันอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกแล้วนี่คือ Japan Import อย่างที่บอกว่าสายคลาสสิกห้ามพลาด คนที่พลาดนี่คือคุณไม่ใช่คลาสสิกตัวจริง ตัวผมเองพอเห็นสีจริงๆนะ แล้วทุกคนจะบอกว่า เฮ้ยมันสวยอะแต่ถ้าดูจากคลิปอาจจะดูธรรมดา แต่แน่นอนที่สุดเราไปพบกันแน่นอนว่าตัวนี้จะราคาเท่าไหร่กันเร็วๆนี้ครับ และยังไงก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไทยเรซซิ่งด้วย ไปละบ๊ายบายเข็นกลับบ้านได้ไหมเนี่ย ดีอะ